เอาตอนไหนก็ไม่รู้อีกตั้งนาน
พวก
กว่าจะได้ไปเปลี่ยนโทรศัพท์
เพิ่งจะผ่านเสามาเนี่ย
เอาเร็ว
เอาแล้วเครื่องเก่าไว้ไหน
มาแล้ว
อยู่กับพ่อกูกู
ห้อง
กูก็เปลี่ยนกับไอ้เครื่องเหี้ยนี่แหละ
เล่นก่อล้างเนาะ
โอ้ย
ก่อนล้าง
เฮ้ยแม่งทำมันนั้นก่อนเฮ้ยทำนรกก่อนกูจะไปเที่ยวนรก
ของมึงอ่ะ
เดี๋ยว
ทิ้งไปเลย
กูสั่งอย่างนี้เนี่ยแหละครับ
นะครับใครจะเข้าก็ด้วย
โอ้แม่งโคตรจะบั๊กเลยไอ้เหี้ย
ทำไม
มึงดูไอ้เหี้ยโอ้มาแล้ว
มันไม่ใช่บ้าน
เดี๋ยวมันก็หาย
มันเป็นบ้านบ้านเพชรละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาแป๊บกูเปลี่ยน skin ก่อน
มึงทำไมไม่สร้างป้อมไปเลย
มีโปเตโต้ด้วย
อ้าวไอ้สัตว์
กูเอาไว้กันผีผีมันจะได้ระเบิดยากๆหน่อย
กูยังร่อนไม่ได้ไอ้เหี้ยไอพ่นหมด
ฮะ
กูยังบินไม่ได้ไอพ่นกูหมด
กูกุสาไปหามาเป็นปี
แก๊สหมดแก๊สหมด
แก๊สหมดครับแก๊สหมด
เดี๋ยว
หามาเป็นปีเลยเนี่ยสัตว์
แก๊สหมด
มึงโปเอามึงมาพูดมาก
ไปปลูกต้นไม้ไว้ว่าฟัน
กูไม่ได้บอกกูหามาเป็นปีเลยไดมอนด์เนี่ย
มาแล้วแจ้
มึงดูเอากูแม่งก็รู้แล้วมันบัก
อย่าไอ้เชี่ยมึงอดโหลดมา
หาเป็นปี
กูไม่กูไม่บอกหรอกว่าโกงหัวใจยังไง
ของกูยังว่าเก้าสิบเก้าบวกอยู่
กูรู้
สแต็กละหกสิบสี่นะมึง
มีกูรู้อยู่สามคน
มันจะมีแถบบอกอยู่ว่า
เฮ้ยมึงอย่าไปบอกมันไอ้เหี้ยเดี๋ยวกลัวหัวใจเต็มหน้าจอเลยบอกกูนะ
เออกูเก็ตแล้ว
แม่ง
เอาละครับ
จากชาติไหนมึงจะตายมึงน่ะ เต็มหน้าจอขนาดนั้นน่ะ
มึงแหลกไหม
แหลกไหล
สภาพมัน
กูไม่ได้ถามมึง
สภาพมันแหลกให้กูไหมล่ะ
โอ้โคตรแหลก แหลกกล้องแคส
ฮัลโหลครับ
เอือ
ฮัลโหลครับได้เลยครับ ตอนเย็นนะนะ
คุย
ครับครับตอนแรกครับ นี่คน
ไอ้สัส
กูในเกมมันสงสัย
เออหายแหลกแล้ว
แล้วก็ตกไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมก่อน ครับ
บาย
อยู่
อย่ายุ่งอย่ายุ่งตัดต้นไม้อยู่
ทั้งคืนเลยใช่ไหม
อยู่ในดัง
ไม่มันถูกกูไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงแอบโยกไม้กูจะไม่ไม้กูหายไปท่อนหนึ่ง
ไปรับใครนะ
เออ
รับอีปอ
ไอ้สัตว์เอ้ยว่าแล้วไม้กูหายไปท่อนหนึ่ง
ไอ้แสงที่มันเป็นไอ้มันจะ
เอาไม้
ท่อน
สะท้อนมัน
กูคืนมา
ท่อนหนึ่งมึงก็
จะสะท้อน
ไป
เอา
นี่เงียบเงียบดิ
รับเมียมึง
โคตรแม่มึง
โอ้ยเขาแย่มึง ครับครับ
เอาไม้กูคืนมา
เอาให้แล้ว
ปอยเชี่ย
ไหน
อยู่กับวัว
ป้ากูกูด่ากูเมื่อกี้นี่ใครด่า
อ๋อ ฮะวัว
อยู่กับวัว
มึงขโมยไม้กูมึงตาย
เฮ้ยกูเจอ creeper ด้วย
อย่า อ่ะเออ
อย่าฆ่ามันนะเว้ยมันยิ่งเกิดยากอยู่ไอ้เหี้ย
แสงมันสะท้อนเหมือน
เฮ้ยแต่เกาะกูนี้สบายเลยนะ
อ๋อภาคนี้แสงมันสะท้อน
แต่ว่า
เกาะมึงโคตรจะบักไอ้เหี้ย
ก็ไม่เหมือนอยู่ดีแหละ
แม่งเอ้ยกระตุกอ่ะ
แม่งใครตกมาวะ
เฮ้ยถุงระวังกูจะเอาตัวไปกำบังเอง
ต้นไม้ไม่พังเลย
อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถุงทอง
ยางถุงยาง
เฮ้ย
ยัง
มึงเห็นกูเป็นไงบ้างตอนนี้มึงดูให้กูหน่อย
โกดฮันเตอร์
มึงดูให้กูหน่อยตอนนี้กูเป็นไงบ้าง
เป็นโกสไรเดอร์ไปแล้ว
ต้องไปไหน
เฮ้ยใครอยากได้กล่องค้ามึง
โอเค
กูอยากได้แล้วกูไม่มี
โอ้กล่องแคปในบ้านกูก็มีครับ
ไหนบ้านมึงบ้านมึงอยู่ไหนวะ
ใต้ดินไง
กูไม่มีกล่องครับบอกเว้ย
ไหนวะกู ยังไม่เห็นเลย
มึงอยู่ไหนล่ะ
เนี่ยกูอยู่หลังมึงเนี่ยเอ้ยอัน
ไหนวะ
อุ้ยไม่ดัง
นี้บักอันนี้บักอันนั้น
บ้านมึง
อันนั้นบักบักบัก
บางทอง
บักอะไร
<laughs> มานี่นี่
ลง
บังกะโลได้หนิ
นี่
เนี่ยเหรอ
บังกะโล
เออ
แสงสว่างไร
โอ้
ไม่เป็นไรกู
มึงตีกูหาคู่
กูหาบ้านมึงเจออยู่แล้วล่ะเพราะกูตกไปแล้วรอบหนึ่ง
บ้านพ่อมึงเรียกบักกะโล
เดี๋ยวเป็นกูขอขุดไม้
ไม่ใช่บังกะโลหรอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยพอได้เลยมั้งเดี๋ยวต้นไม้แม่งไม่มีใช้
บ้านเดียวเรานี่ บังกะลาแล้ว
อะไรวะไอโดน
บ้านกูคือบ้านบังกะลา
ไม่รู้ว่ามันแก้บั๊กยัง
ไม่ศูนย์จุดเจ็ดจุดหนึ่งยังไม่ทันแก้บั๊กเอ sapling ไม่
นั่นเห็นไหม
drop นี่คือข้อเสีย
เห็นไหม
ข้อเสียของเกมใหม่ค่ะ
แต่ข้อดีก็คือมันเอาเวอร์ชันเต็มมาให้กูแล้ว
<laughs>
ที่รู้ๆนะกูได้จอเสียงแล้ว
แล้วทำไมมึงไม่ตีต้นไม้อะตีใบไม้อะ
เว้ยกูได้ครบแล้วครับทุกอย่าง
โอ้ยมึงอย่ามาโม้ว่ามึงใช้แอปโกงเนาะพวกกูนี่เถื่อนๆทั้งนั้น
กู เฮีย
<laughs> พวกกูเถื่อนๆทั้งนั้น มันไม่ต่างอะไรกับแอปโกงเลย
กูตีหมูก่อนหมันไส้ไว้หมันไส้
เอา อุ้ยเฮียขนาดตีใบไม้ซัปปิ้งยังไม่หล่นเลย
หมันไส้หมันไส้โอ้ยหมู
ไม่มึงต้องตีตั้งแต่ สี่ทิศแรกไง
แล้วทำไมมึงไม่ตี
อะไร
กี่โมงแล้ววะเนี่ย
แล้วไม้จะมีใช้เมื่อไหร่
มึงรู้ไหมวันนี้กูไปบ้านหนูป๊อปไอบอกป๊อปไอยังไม่อาบน้ำเลยครับ
ทำไมไม่ตี
โอ้
ไอ้เฮีย spider
ว้า
what
ไปบ้านมันทำไม
เอ้าบ้านกูอยู่แถวนั้นน่ะก็ต้องไป
เยี่ยม
เอาบักหามึงวิ่งไปไหนมามึงอยู่ไหนวะ
ขึ้นรถด้วยกันเนาะ
มามานี่เตาเตาเตามานี่ก่อนเตา
เดี๋ยว
ไหนวะ
ห้องใต้ดิน
ไอ้เฮีย
มึง
นี่
เตา
ดูดิของของกูมีแบบเยอะแต่กูไม่มีกล่องครับ
อ๋อมึงจะวนไปไหนอุ้ยบักหามึงนั่งก่อน
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
วนไปไหนวะอ๋อมานี่มานี่
เดี๋ยวมึงไม่มีมึงไม่เคยคิดจะปักไฟไว้ข้างล่างเลยเหรอมืดชิบหาย
ปรับแสงตัวเกมดีเฮีย
ของกู พื้นแสงหมดแล้วนะ
เดี๋ยว
แต่ของกูโคตรแจ่มเลยว่ะแม่ง
เออกูเอาโคก่อน
ถ้าเป็นกูหลับนะกูหลับไม่
เอาแล้วมึงตีกูอ่ะพ่อมึง
ว่าแล้ว
ลงหรอก
มึงมาดูของกูซะเถิด
กู กูมันหายไปใส่ว่า
พื้นแสง
มันไม่จะหรอก
เฮ้ยกูว่าจะเผาเหล็กเผาให้หน่อย
ไหนล่ะเหล็กมึงอะ
เออเหล็กกูอยู่ไหนวะ
เหล็กมึงอยู่ใส่
เดี๋ยวกูว่ากูมีเหล็กอยู่
อยู่ในหูดัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหล็กหาย
แอคไอ้สัตว์
เจ็ดแม่
กดพีแอค
อ๋อคนละเซิร์ฟไอ้เหี้ย
พอพ่อยัง
หรือว่าเซิร์ฟเดียวกันแล้วเหล็กกูหายไปไหนวะ
ฮะ
ได้แล้ว pickaxe กู
ช่างแม่มัน
กด
เออแล้วใครเอาก้อนเหล็กกูไป
เฮ้ยของหมดของหมดใครก็ได้เอาของให้กูดิ
ไอ้เหี้ย กด pickaxe แต่ละทีนี่ อ่าได้แล้ว เป็นไงมึงเอ้
หมดแล้วหมดแล้ว
ย
เนี่ย
นี่กล่องเก็บของกูนะครับ
ตัวเหี้ยอะไรจ้องกูอยู่นะ ไอสัตว์มานี่เร็ว
นี่คือตัวเฮีย
เฮ้ยใครก็ได้
ๆมานี่มานี่
อะไรอะไรกันวะ
กูขอ โคไปปักไว้ข้างล่างหน่อย
โอ้แม่งข้างล่างแม่งยังมืดเลย
เออ
เอากูไม่มีประตูเว้ย
ช่างแม่มึงดิมึงไม่ได้เล่นเซิร์ฟกับพวกกู
ไอสัตว์มีแอปโกงแม่งก็ไม่
จากแม่มึงแหละ
เดี๋ยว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 
ไม่โกงโง่จริงๆ
บอกเลยบ้านนี้อยู่ปลอดภัย
กูว่าไม่
เอามึงไม่ทำประตูหรอก
ไม่มี monster ยกเว้นบางครั้ง
เฮ้ยกูขอพูดหินได้นะแม่งบักหานี่แม่งรักเสียบจอบกูบักเว
ไอ้ อะไร
เนี่ยกองกู
อย่าแย่งกันเซิร์ฟกูทั้งนั้น
นี่คือบ้านกู
กูนึกว่าวอลทิกเกอร์
เฮ้ยเต๋าในกล่องมันมีเหล็กได้ไงฮะ
เออ
นี่คือบ้านกู
เอา บอก
มึงแน่ใจ
แต่กูทำไมกูไม่มีประตู
ขุดเอาเหี้ยอะไรโอ้โหกูหาตั้งนานไอ้สัตว์
ในกล่องมันอยู่มันมีเหล็กได้ไงวะ
เดี๋ยวกูทำประตูก่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ประตูอยู่ไหน
มึงมึงขุดเหล็กมามึงได้ก้อนเหล็กเลยเหรอ
ประตูอยู่ไหน
โอ้โห มึงได้อินกอตเลยเหรอทำไมไม่เอาออกก่อนวะเดี๋ยว
กูไปคุณละ
เฮ้ยกูเอาเอาไม้มาให้กูก่อน
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่อยู่ในกล่องมีอยู่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูคาบกันไกลไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะ
ทำมันนั้น
กูกูจะคราฟอันนี้ไว้
เอาเลยเอาที่มึงสบายใจแต่ตอนนี้
กูจะคราฟดาบไว้
เดี๋ยวกูคัดถ้วยไว้ก่อน
มึงจะใช้เหล็กนะเว้ยกูเพิ่งกูเพิ่งอะ
กูเสียดาย
ต้นไม้มันเกิดต่อหน้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูมีเพชรอยู่ด้วย เอากูคือว่ามีเพชร
ไหนมึงขึ้นมากันหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยว
กูอยู่ข้างล่าง
เราต้องใส่ชุดก่อนนะครับ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
กูว่าแม่งไปไปขุดเอ่อ
ตัวเหี้ยอะไรวะมันโคตรแอปแบลอะ
ไม่ต้องตัดไม้นะมึงไปไหน
กูเจอตัวเฮ้ยกูเจออันนี้
เดี๋ยวเราต้องไปอัพของกัน
เจออะไรวะ
สไปเดอร์
spider monkey
<laughs>
แม่งซอมบี้
เอ้ยใครก็ได้กูขอท็อตหน่อย
อ๋อ
spider monkey ไปแล้วนะ
อ่ะเอาไป
แต่มันคงจะพูดว่าสไปเดอร์ซอมบี้มั้ง
มา มึงมึงดู
แจกแจกสองนะครับผม
กูจะ กูจะโหดให้มึงดูมึงออกมากูจะกินเนื้อซอมบี้ให้มึงดูแบบไม่ติด
ไหนมึงเข้ามาในบ้านดิ
ชิบหายแล้วบ้านอยู่ไหนซอมบี้มาตึม
ฮะตรงที่มีท็อตอ่ะ มึงเห็นชื่อพวกกูข้างล่างไหมเนี่ย
กูติดอยู่หลุมเนี่ย อยู่ไหนกันวะกูมองไม่
เรียบร้อย กูว่าขุดหินต่อ
โอ้อ๋อตก
เร็วๆแม่งซอมบี้ออกมา
อันนี้กูเจาะเป็นอุโมงค์เลย
เดี๋ยวกูกลับบ้านก่อน
อ้าวมึงดูมึงดูมึงหันหน้ามาดูกูกินให้ดู
ยาว
ไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะ
เฮ้ยแม่งไม่ติดโอ้
อู
ย้ เชเด้เอาอีก
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
แม่งติดแรงมากเลย
<laughs> ตายห่าเลยเหี้ย
รอบแรกไม่ติดรอบสองเสือกติดโอ้
โคตรจะซิง
แต่แม่งโหนะรอบแรกแม่งไม่ติดอ่ะโอ้
เยดแล้วทำไมมึงไม่ขุดตรงนี้ด้วยอ่ะเผื่อเจอเหล็ก
มึงอย่าตีกูนะกูกูกูอันนี้อยู่
มึงพูดไม่ได้ขาดคำกูเจอแล้ว
มึงอย่าตีกูนะกูกลัวมึง
โอ้โอ้โอ้แม่ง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 เลย
เนื้อหมูใครมีเนื้อหมูมั่ง
น้ำหมูกินทุกวันทุกวันเฮ้ยอย่าตีนะเว้ยกูรู้
กูกินทุกวันหมูอ่ะ
ไอ้สัตว์
กูกูรู้ว่ามันต้องเป็นอันนั้นแน่นอน
เออ
กูหาแล้ว
เป็นเป็นมันต้องมีมันต้องมีน้ำแน่นอน
ใช่เดี๋ยวกูขอขึ้นไปข้างบนก่อนละกัน
เราต้องโฟ
ไอ้เหี้ยเรากูด้วย
ไอ้เหี้ย
เรากูด้วย ไปแล้ว
อะไรไม่เก่ง เดี๋ยวกูก็เก่งหรอกเล่นไปเรื่อยๆสำหรับไอ้พวกเกมไม่โปรอะไรเลย
กูไม่โป
ไม่โปรทั้งหลายเลย
สำหรับไอ้พวกโปรแกรมเมอร์ให้กูโปรดีกว่าไอ้สัส
กูไม่โป
ใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะ
แต่กูปา
กูกูหาอะไร
ไอ้เหี้ยเต่าโลกมึงจะขุดไปอีกทำไม
อันนี้กูไม่โปด้วยครับนี่อันนี้กูไม่โป
ถ้าน้ำสลักใส่มึงกูไม่ช่วยนะมึงเลย
ทะลักใส่ไม่ใช่สลัก
สลัก
เออกูขุดให้แล้ว
เฮ้ย
อืม
หมวกฮีโร่ไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวกูใส่อันนี้แม่งเลย
โคแม่งจะหมดแล้ว
เดี๋ยวกูเอาหมวกอันนี้ใส่เฮีย
เฮีย ทำไมมันกดยาก
เอ้ยทำไมกูได้ยินเสียงอัน Enderman วะ
อ่าเอาที่มึงสบายใจ
ได้ยินเสียง Enderman เมื่อกี้
ตอนนี้กูมีปัญหาคือ
กูไปเอาจอบหิน
กดหาอะไรไม่ได้
แอะและ
ก่อนกูสนใจ
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
แม่งกูโคตรจะบัก
เดี๋ยวกูมาแป๊บ
ทำอะไร
เอาแม่งใครเอาไม้ไปไหน
แล้วทำไมมึงยังอยู่ที่บ้าน
เอา เดี๋ยวกูก็หายคอยดู
อ๋อ
เฮ้ยแม่งเลย
เดี๋ยวไปหาตัดไม้มาให้กู
แล้วกูอยู่ไหนอ๋อกู
<laughs> กูออกเลย
ว่าอยู่อี
ไป ใครก็ได้ไป
เมื่อกี้มึงบอกว่า
มึงไปเอาไม้สีขาวมาดิสักต้นหนึ่ง สักต้นหนึ่งต้นหนึ่ง สักต้นหนึ่ง
เช็คกระตุก
เอ๊ะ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 
จะกระตุกเอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ยใครใครอุดบ้านกูวะ
ใครก็ได้ช่วยกูด้วยกูขยับไม่ได้แล้วขึ้นมาช่วยกูก่อน
แฮมแฮมแฮมมาดูกูใส่ชุดด้วยแฮม
มึงบักมึงบัก
ไอ้สัตว์มาช่วยกูก่อน
มึงบักมึงอยู่ไหนล่ะ
แฮมคอยดูกูใส่ชุดนะมึง
อยู่ข้างบนแล้วช่วยกูด้วย
ไหนกูลองตีมึงดิเผื่อแม่งหายเอ้าหายแล้วนี่วะ
เราบักเรามีมีดาบเดมอนมันก็
ฮะกูก็มีดับ
แล้ว
ไหนวะ
เลยมั้ง
อะไรของมึง
โอ้แม่ง spider monkey
เร็ว
ตีมัน
เร็วเต๋าช่วยกูด้วยเร็ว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 
เนี่ย
อู้
ตัวไอ้เหี้ย
ก็กูขยับไม่ได้ไอ้สัตว์อ่าได้แล้วได้
เอ้ยเต๋ามึงดูกู
เอา
แล้ว
มา
ตัวไอ้มึงเล่นไอ้เหี้ย
ไปตัดต้นไม้สีขาวมาดิ
ช่วยกูด้วยทำไม
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
กูขยับไม่ได้
ว่า เอาดาบ
ขยับไม่ได้เฮียอะไร
กูทำได้แค่เคลื่อนที่
ซอมบี้จ้า
กูยังเห็นมึงเดินไปเดินมาอยู่เนี่ย
กูก็ว่างั้นแหละ
กูชอบใช้ตัวนี้
มึงมึงเห็นซอมบี้ตัวเล็กๆไหมไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเร็ว
กูชอบใช้ตัวนี้
วิ่งเร็ว
วิ่งเร็วเสือกตีแรงกว่าตัวปกติด้วย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะไปไหนไม้สีขาวอยู่ด้านข้างเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวไหนวะปัก
ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนพากูไปที
มานี่มานี่ มานี่
เฮ้ย ตีหมู
นี่ไงทางเข้าตรงเนี้ย
ตีวัวก่อน
เฮ้ยอย่าตี
เต๋าพากูไปก่อน
บักเฮียเต่ามึงจะตีทำไมมัน
เลือดกูหมดแล้ว
มันยิ่งเกิดยากอยู่ไอ้เฮีย
โอ้ย
โอ้
แถวนี้ไอ้เต่าอ้าว
เอาเมียมึง
เต๋าตายที่เบอร์
เต่าตายห่า
เร็วๆพากูไปเร็ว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 
โอ้โหไม่จะเช้าแล้วไอ้เหี้ย
ไปเก็บของ
เอาแล้วของกูแล้ว
ของอยู่นั่นน่ะไปเก็บเอา
เฮ้ยซอมบี้เต๋าด้านหลังซอมบี้
ไปเก็บเอา
กูหนีอยู่บอกกู
เต๋า
ไปเก็บของบักเต่าให้หมดเลยนะ
เอาไหนของเออแม่ง creeper มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องนอนก่อน
กูจะแหลกไปไหน
เอาไหนของกู
ช้าเลย
เอาไหนของกูกูอยากรู้
เอา ตรงที่ creeper ระเบิดมึงไง
ไอ้เหี้ยเราต้องไปปิดรูฮูก่อน
มือกี่ทีแล้ว
มานี่บอกหัวดอ
นี่คือรูฮู
เฮ้ยไหนวะ
มันทำไมเป็นฮูรู
มึงมานี่เต่าเออแถวนั้นแหละมันมี
มันทำไมเป็นฮูรู
ที่มันเป็นหลุมมันไปเก็บเอาบักฮามึง
อ๋อเจอแล้วบอกหา
แค่นี้แม่ก็จำไม่ได้เฮีย
creeper ระเบิดกูใช่ไหมมึง
เออ
มันมาอีกแล้ว
เออ
<laughs> อะไรอีกวะ
มึงเช็คซิในนั้นกูเอาอะไรใส่
สวย
โอ้โหไอ้
ไป
ซ้ำ creeper ซ้อน
เหี้ย
creeper ซ้ำซ้อน
โอ้แม่ง creeper ซ้ำ
อุ้ย
เย้กูเผาได้แล้ว
creeper ซ้ำกู
เฮ้ยอย่าตีแก่นะเว้ย
แล้วแม่งใครเอาดาบ
มันมันเกิดยากนะเว้ย
เออมึงก็เอาเหล็กสองอันไปตัด
แม่ง
มึงก็โปรรถนะมึงไม่อยาก
สิครับ
พวกมึงแม่งชอบไปตีกัน
ตีแก
หนุกกันไหมเล่นซีรีส์เกาะร้าง
ไอ้เหี้ย ไม่หนุกกันเลย creeper แม่งเยอะชิบหาย
เกาะร้างเหรอ
คลิปคลิปคลิปที่แล้วแม่งกูเจอกูเจอน้องพับคอสองเลย
เฮ้ย ไหนดูพวกมึงเล่นเกาะ อันนี้เกาะร้างเหรอเนี่ย
ฮะคอสะอาด
มีเกาะเดียวเหรอ
กูเจอมันทุกตัว
เกาะสะอาดหลายวะ
ในเกาะล้าง วันแรกมา
<laughs> นั่นไอ้เหี้ยระเบิดอีกแล้ว
ว่าเกาะแม่งจะเละก็เพราะ
เฮียเฮีย
วันแรกมาที
creeper นี่
เอ็น ที กับ creeper มันก็อยู่ด้วยกันแล้ว
ไม่เป็นไรเราจะไม่ถมเอาไว้เป็นอนุสาวรีย์
เราจะไปคราฟกล่องก่อน
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
นะครับเก็บของเดี๋ยวของเราตายเออแม่งตีงัวงูกัดกู
อะไรวะ ช่วง ช่วง ไอ้พาเที่ยวไอ้
เฮ้ยงัวกัดกูไอ้ตัว
โอ้บังฮามจะกิดกูหาพ่อมึง
เออออกออกออก
ตก
ไม่ได้
ปีนี้อะไรวะ
อยากกินงัว
เฮ้ยทีเอ็นที
เออ
ตอนนี้มึงตายแล้ว
อันนี้คนละ
ต่อหน้าต่อตากูเลย
เล่นเซฟเดียวกันเด
เออ
กูตีแกะ
เน็ตใครอ่ะ
เน็ตกู
เน็ตกู
ภาคอะไร
ฮะศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง
ปั๊มมาได้ใช่ปะ
ชึบคอยได้เออได้สองอันละ
ปั๊มมาได้ใช่ปะ
ฮะ
ชุดลอยได้
ชิป
ปั๊มมาได้ใช่ปะ
ให้กูเป็นชุดลอยได้
ปั๊มว่าได้
มันเอาแผ่นไหมที่มันรู้เลย
ปึ๊บอ่า
เอ้า ไหนวะ
ได้ห้าอันเว้ย เหลืออีกสักประมาณ กูอยากได้สักประมาณเก้าอันนะเหลืออีกสี่อัน
มันมีเนื้อแกะคุณดิ
กว่ากูจะกดได้โอ้
กูเล่นนำเด้อ นี่ไงสามคนน่ะ
เออ
เตาก็เล่นนะ
เออ
แมปจะว่าแหลกคุณดิ
ไม่สวย
เต๋าตีพ่อมึงตายไอ้สัตว์
เตาตีพ่อ
เล่นแม่งกันสี่คน
กูตีสไปเดอร์มังกี้
อยู่โรงเรียนใครมีโทรศัพท์คว้างเล่นแต่ไหมครับเหี้ยคุณ
ตามกูเฮ้ยมึงมึงมีประตูแล้วก็ไม้แล้วเออมึงมีประตูแล้วก็หินบางๆไหมกูจะทำกับดักแม่
เออ
ตอนนี้กู
มึงดูนี่กูใช้ไปทุกอันแล้ว
ทำกับดักก่อนที่มึงจะทำกับดักมึงมาดูอนุสาวรีย์ของมึงก่อน
ไหน
เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยที่มันระเบิดกันเต็มอยู่เนี่ย
ไหน
โคตรแม่ง
โอ้
ไม่ลงมาได้
กูอยากเห็น creeper กูจะเล่น creeper กูจะตีมัน
ไอ้เหี้ยกูจะตายห่าอยู่แล้ว
แหม
เดี๋ยวเก็บของไว้ในกล่องก่อนแล้วโอ้ไอ้แค่กล่องหนังเต็มแล้ว
เก็บหาแนวใช้
กูใช้ทุกอันเลย กูใช้อยู่ทีเดียวแต่แม่งกูใช้ทุกอันเอากล่องเต็ม
เดี๋ยวขยายกล่องก่อน
เฮ้ย
บักสัตว์เอ้ย
เชดเอ
กล่องเต็ม กล่องเก็บเต็ม
เอาแล้วบ้านอยู่ไหนวะ
ไม่น่าเชื่อว่ากล่องเก็บกูเต็มได้
กูมึงหัดทำอะไรที่มันเอาไว้ เป็นสัญญาณว่าบ้านกูอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวโอ้แล้วมึงจะตีกูทำไม กูจะเก็บของโคตรแม่มึง
อ้าวกล่องไปไม่พอ
เอาแม่งใครเอาไม้กูไปวะ
แล้วกูจะ
แหม
ใครบอก
ไปเก็บอยู่ไหนวะเนี่ย
กล่องมึงทำไมกระจอกจัง
ไก
นัดเปิดรายการที่นัด
นายไหนอ่ะ
ว่า
ไม่ได้เปิดเลย
เนี่ยนายไหนอ่ะนาย
ฮะ มึงคนละเวอร์ชันกับกูหรือเปล่า
เอาก็ลองเข้าดูมันก็เข้าได้นะ
ไหนดูดิ
ของมึงของมึงภาคไหน
เออ
โอ้ปาว่าสิเขาได้เนาะคนแมง เขาอาจจะฆ่าตัวตาย
มี
โอ้
ข้าจะฆ่าตัวตายแต่
ไอเฮียไม่ตายว่ะ
ตอนนี้ข้าขึ้นไม่ได้ช่วยข้า
นัดมาตีกูดีนัด
มึงมึงอยาก
โอ้
กูอยู่ข้างล่างช่วยกูด้วย
อ่ะกูรู้สึกว่ามันแปลกๆนะทำไมมันไม่ออน
เดี๋ยวกูก็ตายแล้วเนี่ย
ลงไปช่วยกูหน่อย
เอา เดี๋ยวแล้วกูจะขึ้น
เจ็ดโมงสี่สิบห้าเหรอ
ช่วยกูด้วย
ติดตรงไหนวะ
โอ้ย
อยู่ข้างล่างกูขึ้น
กล่องกูเก็บไม่พอกูเก็บแต่ที่เก็บหินด้วยเลย
แล้ว pickaxe มึงอะ
ว่าซ้อมแมนให้กูฟังเนี่ย
ถ้ากูขึ้นได้บัดนี้กูขึ้นเลยว้ายดำน้ำ
ของกูศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง
ช่วยด้วยกูติด
นี่ไงไอ้ซ่า เหี้ย เดี๋ยวบอกมึงเล่นไม่ได้
กูกูจะไปรู้ไหมล่ะ
ไอ้ซ่ามึงเห็น
มึงไม่บอกกูมึงบอกแค่ศูนย์จุดสิบเอ็ดเนาะคนแม่มึง
ก็ศูนย์จุดสิบเอ็ดไงไอ้สัส
มึงเห็นไหมกูแกล้งมึงไง
แล้วหนึ่งมึงล่ะ
หนึ่งกูหายไปเที่ยวไอ้เหี้ย
โอ้
น้ำมาหาพ่อมึงเหรอ
อ่ะ มุกนี้มันใช้ได้ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ตายห่า
ใครตายวะ
จะวางกล่อง
กูนี่แหละตาย
นำเน็ต
กูเปิดแล้ว
ต้องวาง
นี่มึงชื่ออะไรล่ะไอ้สัตว์
เอากูจะไปรู้ไหมล่ะ
มึงก็เข้าไปการตั้งค่าไอ้เหี้ย
ไม่เข้า
โอ้ยสัตว์วิ่งชนตูดหัว
ไอ้เหี้ยเปิดได้อยู่เว้ย
ไอ้หมู
ของกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยใครทำ pickaxe แตกวะ
ลิ้นยักษ์ลอยฟ้า
ดูซิ
เหี้ย
กูบอกแล้วอย่าขุด
เราต้องคาบกล่อง
สร้างให้มัน
เจอกันใหม่ชาติหน้าบ๊ายบาย
ไปเยอะๆกัน
สร้างให้มันสวยๆ
เอ้า
เราต้องหากล่องไว้เยอะๆก่อน
นายไม่เปิดรายการ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ
ปิดไปแล้ว
ไม่นอนเลยเหรอ
ขอกลัวเด็ก
นอนได้เรา
อาจารย์
อ่ะอ่ะของเด้งเว้ย
แทนที่จะสร้างหนัง
เยสทำไมทอดมันเยอะจังเลย
เฮ้ยมึงลงไปในน้ำมึงลงไปในน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรา
มึง
เดี๋ยว pickaxe อันนั้นหายไปไหนวะ
ต้องเก็บดาบก่อน เอาไอ้สัตว์ทำไมเปิด
ลงไปใน
pickaxe
ไม่ได้
น้ำแล้วไปเก็บมา
แล้วทำไมอันนี้เปิดได้
เออ pickaxe เหล็กอยู่นี่
มัน
รักษาเยี่ยงชีพนะ
โอเคไม่ได้เปิดรายการเลยคุณแม่ง
รถสายยิงชีพถ้าไม่ตายขึ้นมา
เอ้ย มึงทำไมไม่ให้กูเปิดหน่อยวะ
เอาไอ้สัตว์
อุ้ย
กูต้องตีออกก่อน
มันล็อกมันล็อก
ตายห่ากันหมดไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
ทั้งคนหลุดเกมทั้งทั้งบักเต่าตายครับ
ตีกล่องทำไมอ่ะ
อยากเติมเซลล์
โคตรจะเซ็ง
กล่องเติมไม่ได้เหรอ
โคตรจะเซ็งไอ้เหี้ย
ถ้าบักไก่
ตีเพื่อตายเฮ้ยกูขอจองเลย
กูไม่รู้จักจอบ
อะไรคือจอบ
ตีเพื่อ ตายเลยเรา
ขอจอบหน่อย
จอบผู้หา
จอบคืออะไร
รู้จักแต่ pickaxe
กูอย่าไปแกล้ง
เออจอบ
กล่องเราฟา
รู้จักแต่ pickaxe ไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วไอ้เฮียนี่แม่งจะไปไหนวะ
เราเก็บของไว้ก่อน เราต้องหาเก็บของ
ดาบใครมาตายอยู่แถวนี้
กูนี่แหละกูโดนระเบิดไอ้เหี้ย ไอ้ซ่า
ว่าแม่งสร้างเซิร์ฟใหญ่
บ้าน
ทำเฮียอะไรของมึงเนี่ยเต่า
เสียงเนาะสัตว์เอ้ย
ไหนลองลงไปตามมันดิ
บ้านกูปวด
ใครมาอยู่ใต้
เอาทางกลับบ้านมึง ทางกลับบ้านนี่ว่ะ
ๆโอ้โห
ไอ้เหี้ย
มันเล่นอะไรกันเยี่ยงนี้
กูจะเซ็ง
พูดภาษาไทยเก่าเลยวะ
นี่
เทพลำมา
สัตว์เด้ง
ยุงกัดยุงกัด
เอาเมียมึงลอยแล้ว
ยุงกัดยุงกัดไอ้เหี้ย
นั่นไง
นั่นไง
ไอเจโร่มาเลย
ปาติยาหู
โอ้โห ก็ไปเข้าแถวเรา
แต่วง
ฉี่ปะนี่
ลาก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย See you again.